สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Cryptocat by jarin เป็นกำลังใจในการทำคลิป มาเริ่มกันเลยครับ สรุปภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีล่าสุด ประจำวันที่ 6 มกราคม 2026 ตลาดกำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง หลังจากเผชิญความผันผวนในช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยมีประเด็นสำคัญที่น่าจับตามองดังนี้ครับ Crypto Fear and Greed Index อยู่ที่ 44 Altcoin Season Index อยู่ที่ 43 Bitcoin กราฟ Week เริ่มบีบตัวสวยงามครับ กราฟ Day ยังเขียวต่อเนื่องสวยเลยครับ Luna กราฟ Day เพิ่งเริ่มเขียว กราฟ 4 ชั่วโมงเริ่มอ่อนแรง เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะมีแรงซื้อกลับมาหรือเปล่า สถานการณ์ราคาและแนวโน้มตลาด Bitcoin BTC พุ่งทะลุ 93,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ3ล้าน2แสนบาท ถือเป็นการปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ 5 นักวิเคราะห์และเทรดเดอร์ในตลาดออปชันส์ต่างตั้งเป้าหมายถัดไปที่ 100,000 ดอลลาร์ภายในเดือนมกราคมนี้ Ethereum ETH เคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 3,160 ถึง 3,200 ดอลลาร์ โดยกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 3,200 ดอลลาร์ หากผ่านไปได้มีโอกาสวิ่งยาวตามแรงหนุนจากกระแส ETF Altcoins เหรียญอย่าง Cardano ADA และ XRP เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัว โดย XRP พยายามยืนเหนือระดับ 2 ดอลลาร์อีกครั้ง ขณะที่เหรียญกลุ่ม AI และ DePIN ยังคงได้รับความสนใจต่อเนื่อง ข่าวเด่นที่ส่งผลต่อตลาด ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ เวเนซุเอลา ข่าวใหญ่ที่สุดคือปฏิบัติการของสหรัฐในเวเนซุเอลา ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอาจส่งผลต่อการถือครองของบิตคอยน์จำนวนมหาศาล ประมาณ 600,000 BTC ของรัฐบาลเวเนซุเอลา เหตุการณ์นี้สร้างแรงกระเพื่อมในตลาดสินทรัพย์เสี่ยง และดันให้ราคาทองคำทำ high ใหม่ ซึ่งบิตคอยน์มักจะวิ่งตามในฐานะ digital gold
ทรัมป์มีเดียและ Crypto บริษัทในเครือของโดนัลด์ทรัมป์ ทรัมป์มีเดีย ประกาศแผนการกระจายสกุลเงินดิจิทัลใหม่ให้กับผู้ถือหุ้น ซึ่งสร้างความตื่นตัวให้กับนักลงทุนรายย่อยเป็นอย่างมาก การปลดล็อกโทเค็น Token Unlocks สัปดาห์นี้ต้องระวังความผันผวนของเหรียญ Hype ENA และ APT ที่จะมีการปลดล็อกมูลค่ารวมกว่า 600 ล้านดอลลาร์เข้าสู่ตลาด มุมมองระยะยาวในปี 2026 กูรูหลายสำนักมองว่าปี 2026 คือจุดเริ่มต้นของ Institutional Era หรือยุคของสถาบันการเงินอย่างเต็มตัว กฎหมาย Crypto คาดว่าสหรัฐจะผ่านกฎหมายโครงสร้างตลาด Crypto ที่ชัดเจนภายในปีนี้ เป้าหมายราคา Standard Chartered และ JP Morgan ยังคงเป้าหมาย Bitcoin ไว้ที่ช่วง 140,000 ถึง 170,000 ดอลลาร์สหรัฐ ภายในสิ้นปี 2026 โดยมองว่าวัฏจักร 4 ปีแบบเดิมอาจถูกทำลายลงด้วยแรงซื้อจากสถาบัน ข้อควรระวัง แม้ตลาดจะเป็นขาขึ้น แต่ค่า RSI ในบางช่วงเริ่มเข้าเขต Overbought หรือซื้อมากเกินไป การสะสมของวาฬยังคงมีต่อเนื่อง แต่ควรระวังแรงเทขายทำกำไรบริเวณแนวต้าน 95,000 ดอลลาร์สหรัฐ ข้อควรระวัง ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน Cryptocurrency มีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน